ผมไม่ได้เล่นโหมดออนไลน์มากี่วันแล้วว่า น่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Need for Speed Unbound นะครับ กับโหมดออนไลน์นั่นเองนะฮะ วันนี้เรามาเล่นโหมดนี้กันนะครับผมปึ๊บ link up เฉยเลย อะไรครับเนี่ย อยู่ดีๆเราก็เข้ามา link up นะฮะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมสำหรับโหมดออนไลน์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองเล่นโหมดออนไลน์สักนิดหนึ่งนะ ลืมไปแล้วว่าผมเนี่ยมีรถอะไรแรงๆ แล้วก็วิธีเล่นในโหมดออนไลน์มันเป็นยังไงนะครับ ลืมไปหมดแล้ว ดาบคุณตำรวจได้ด้วย เฮ้ย กูจะตื่นเล่นอะไรในเมื่อมันดาบได้ตั้งแต่แรก <laughs> Take down cop ใช้ในตรัสเอ่อใช้ในตรัสกันในตรัสในตรัสตอนนี้อยู่กับมัสแตงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Dark Horse รถคว่ำเลย What เราต้องใช้ในตัดกับ โอ๊ยกระตุกตำรวจโอ๊ยโทษเพื่อน เอาเอาเอาความความ <laughs> อะไรเนี่ย นี่นี่นี่แตกยังแตกยังเลือดยังอยู่เลือดยังอยู่ โอ๊ยอย่าชนกูสิ drift เหรอ รถเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ drift นะฮะ ไป mark zone ดีกว่า หาอะไรอ่ะ กระโดดเหรอที่กระโดด โอ้ เอ้า <laughs> เอรถกระบะแม่งกระโดดเว้ย เอ้ย สนุกอยู่วันวานผมไม่ได้เล่นตั้งแต่ปีปีปีที่แล้วอ่ะ เออ นานมาก ออนไลน์ วิ่งให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ โอเค ทีนี้ก็ฟรีสไตล์ รอบสุดท้ายฟรีสไตล์เลยเพื่อน เสียงเกมเบาไปป่าวะ ผมเล่นมาต้องนานผมเพิ่งรู้ว่าเสียงเกมแม่งเบาเว้ย เอียดเคสามสิบเปอร์เซ็นต์นะว่าอยู่มันเบาจังเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เออจะโดนจับ เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สิบวิสุดท้ายจะหลบ หลบซ้ายหลบขวา ได้ เอ็กซ์ พี มาแปดพันนะ ได้ตังมาแปดหมื่นนะครับ โอ้ย <laughs> ชี้หายละแปดหมื่นค่า เออ ช่างแม่งโดนจับไปเถอะ ลืมไปว่ามีเงินต้อง เท่าไหร่วะนั่น <laughs> ห้าสิบแปดล้าน ไปเปลี่ยนรถบ้าง มีรถอะไรบ้างหน้าที่เราไม่มี โอ้โห เต็มเลย ห้าสิบสามคันนะ เอ้ย มีกดคัด S พัดดัดท่านผู้ชมเล่นดีกว่านะครับ โหเจ็ดคนเลยเหรอแปดคนเลยเหรอ อีกคนนึงนี่ อีกคนนึง เกม โอ้ย เต็ม จะบอกว่าเกมมันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะฮะ นี่กูแต่งรถอะไรของกูเนี่ย <laughs> โอ้เสียงรถ <laughs> เสียงรถไฟฟ้าแน่เลย มามามาลองเล่นจริงจังดูนะครับผม ต้องจริงจังนะ ไป โอ้โห ไปแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห สายกิฟโอ้ชน เฮ้ย โอ้โอ้โอ้พี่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 เลยเลยเลยควยควยควย โอ้โห ดุกันจังวะ ไปแล้วโว้ย โอ้ยมัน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 เกินมันเกิน เฮ้ยที่แปด เอาที่หก อ๋อหลุดไปสองคนว้ายเน็ตไม่ดีนี่หว่าว้าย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 เลย checkpoint เฮ้ยผมไม่ได้เล่นนานน่ะ ต้องปีหนึ่งเลยนะโหมดออนไลน์อ่ะ แต่ปกติก็เล่นแต่ออฟไลน์อ่ะเล่นกับบอท ทำไมได้ยินเสียงแบบช็อตไฟฟ้าอ๋อไอ้ Diving Effect เลยเลย ไปละ เอ้า ก็รู้งี้กูเลยดีกว่าถ้าจะวาร์ปอย่างนั้นน่ะ เอ้ยเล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 ย มาแล้วครับมาแล้วครับวู้ฮู้ วู้ฮู้ รอบสุดท้ายด้วยเออเบรก ไม่เอาไม่เอาที่โหลไม่เอามึงอย่าวาร์ปนะขอร้อง เชียร์ละ เอ้ยลืมไปว่ามันมีนับถอยหลังด้วย ที่สี่ก็ยังดีที่สี่ก็ยังดี ไปแล้วครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอ้ยเออที่สามโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเลยเลย เอ้า ดี เอ็น เอฟ มึงใช้ mod ปะเนี่ยข้างบนเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยมึงใช้กู report นะกูบอกก่อน แข่งกันสามสนามในหนึ่ง section ใช่ไหมผมพูดถูกใช่ไหม ทำไมหน้ามันเหมือน พ่อหนุ่มเกาหลีเลยวะ หน้าอย่างกับโอปปะ ไปโอ้โห รถแรงครับรถแรงครับ เจ็ดเคมึงโปแล้วนั่นน่ะ ดูการออกตัวก็รู้แล้ว มึงโอ้โหไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ย ไปแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ จากแปดคนเหลือห้าคนฮะ ในตัดเหลืองอืออือเบรก สายกิฟครับ สวัสดีครับ เอ๊ะ ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ผม เอ๊ะ ทำไมเวลามันออกตัวมันเร็วกันจังวะ ผมว่ารถผมเฮ้าคว่ำ <laughs> มีคนคว่ำ วู้ฮู้ โคตรมันเลยครับ เราไม่ต้องไปสนในที่หนึ่งนะ ช่างแม่ง ไอ้ห่านั่นมันน่าจะใช้ mod ไม่ก็โปรนะฮะ เร็วเกิน โอ้ย คือถ้าผมใช้ mod อ่ะ ผมก็จะไม่เอามาใช้ออนไลน์แล้วนะ ดี เอ็น เอฟ อ่าโลตัสไปเล่นดิ รถไฟฟ้า โลตัสนี่รถไฟฟ้าปะ จำไม่ได้ รถไฟฟ้าจริงด้วย เสียงไม่มีแต่ความแรงนี่ให้ที่หนึ่ง อ่ะเลย <laughs> เฮ้ยใครลอยวะไม่จริงอ้าวจะ <laughs> ทำไมเป็นกูด้วย โอ้ยอย่าชนเดี๋ยวพี่ เฮ้ยรถไฟ เอา นี่มันสนามวัด วัดความเร็ว เฮ้ยใหญ่ยา ที่ห้าเลย มันต้องเบรกอะ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยลอย เอา เอาหยุด เอา เอา walk way เอา เอา จะล่วงอย่างเดียว เฮ้ยสนามนี้สนุกว่ะ ท่านผู้ชม เอียด น่าจะมีใน ออฟไลน์เนาะ single player เออน่าเล่น เล่นเล่นกับบอท <laughs> อยากเห็นบอทแบบ ตกข้างทางอะไรอย่างเงี้ย ตกตกรถไฟรางรถไฟ เฮ้ย กูตกแทน เฮ้ย นี่กูเล่นเป็นปะเนี่ย ขับยากเหมือนกันนะ ไป สามร้อยละ โอ้โห แรงจัด สามร้อยเก้าสิบห้าเต็มหลอดเต็มเหนียวเบรกไม่ทัน อีด อย่าเบีย เอ้ย โอ้เฮ้ย มีรอบไหนบ้างที่ไม่ตก ขอเข้าเส้นชัยสักรอบได้ไหมเออได้รอบหนึ่ง ลดราคาเป็นล้านอ่ะเยินหมดเลยคุณผู้ชม ได้ที่สี่ ไว้มีคน ดี เอ็น เอฟ <laughs> ไม่ขึ้นอันดับ อ่ามึงใช้ mod ไอชิบหาย เอ วี เอ็น report มึงได้ปะวะ <laughs> ทำไมพี่แกเขาต้องใช้ mod ในการเล่นออนไลน์ครับฮัลโหล อยากชนะคนอื่นขนาดนั้นเลยอยู่อุ้ยมาอีกแล้ว อุ้ยมีคนเล่นด้วยแดกเหรอเฮ้ยเอาเอา เดี๋ยวนะมันเดี๋ยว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  เออรู้แล้วครับมันออกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ control อ่ะ เออกูตั้งอะไรไว้ gear up Q O O กับ L ปะ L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  อ่ะอ้าว เบลอนะเบลอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลย เก็บเกตเก็บเกต โอ้ อุ้ย อือหือ อือหือ อึบ เฮ้ยได้ที่สองว่ะ เฮ้ย เชียแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไม่ โอ้ my god กูสับเกียร์ลงเออ แล้วกูไปสับเกียร์ลงเพื่ออะไรวะ เอ้า พอจะไวก็ไวเชียร์ หน้า cutscene หน้าโหลด yeah เฮ้ยได้เลเวลสองเองอ่ะอยากได้เลเวลสามมาทำไง อืม อ๋อต้องกด perfect shift ถึงจะได้ boost level สามโอเค perfect shift มาแล้วครับ รอกดไอ้นี่อย่างเดียวในตัส รอเหลือสักพันเมตรอ่ะกดเลยโอ้ วู้ฮู้อ้า อุ๊ย อืม โอ้ยได้ที่สอง รอบเมื่อกี้ได้ที่สามไม่น่าชนเลยถ้าไม่ชนนี่ กูที่หนึ่งไปแล้วต่อต่อครับต่อ บูกติแม่งแรงว่ะ ไม่หรอก มันไม่ได้อยู่ที่รถหรอกอยู่ที่คนขับ Perfect shift เอ้า เออไป หลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งต้องเป็นของผมไม่ ใครร้องวะ <laughs> ใครร้องวะเมื่อกี้โอเคต่อไป reverse นะครับผมเฮ้ยสนุกว่ะแต่เสียดายเสียดายมันเล่นได้สี่คนเองอ่ะ น่าจะเล่นได้สัก สิบหกคน หยอกหยอกหยอก เกินสิบหกคนคือเล่นทั้งทีก็เต็มเซิร์ฟอ่ะ อือ ไป อืม เต็มเหนียวที่หนึ่งครับ Easy ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งนะฮะ สบายใจละ คะแนนรวมอยู่ที่หนึ่ง มา อุ๊ย เอาละ ได้เวลาแข่งจริงจังละ ดูดิว่าใครจะพลาดก่อน ฮึบ รถแรงครับ รถแรง รถแรง มีคนจะแซง มีคนจะแซง ไม่ให้แซง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เนี่ยผมแข่งกับบุกติโอ้โหเวลา ยูมิ ยูมิหยัง แข่งกับยูมิ รอบสุดท้าย ที่หนึ่งชัวร์ๆผมได้ที่หนึ่งแน่นอน อุ๊ย แม่งพลาด ชอบเสียงเปลี่ยนเกียร์ว่ะ โอ้ยมึง ไอชิบหาย ชนอะไรตอนนี้ แม่ง ชน เอ บี ซี แล้วมันกระเด็นใส่ผม โอ้โห ที่สองเอ้ย กูแพ้ปกติ โอ้ย มันได้ที่หนึ่งเลย เอ้ย เอา เอากูได้ที่หนึ่งนี่หว่า เฮ้ ชนะว่ะ เงอะโอ้ย มันมันมันครับ ไม่ได้มาเล่นนาน โอ้สนุกมาก อุ้ย มี link up ด้วย โอเค ก็จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม มันมันจัด ก็กลับมาเล่นในรอบหนึ่งปีนะครับสำหรับโหมดออนไลน์ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นโหมดออนไลน์อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ หรืออยากร่วมสนุกก็กดสมัครสมาชิก สามสิบห้า บาทนะครับ ได้เข้าดิสแล้วก็มาร่วมเกมกับผมนะ มาเล่นด้วยกันได้นะครับผม มีไลฟ์สดด้วยนะ ไลฟ์สดเอ่อช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับผมโอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับ แล้วเจอกันขอให้สนุกกับทุกเกมที่ทุกท่านเล่นนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย โคตรมันเลย